กฎหมายแรงงานเกี่ยวกับเวลาทำงานของสายงานทุกประเภท กำหนดให้ลูกจ้างทำงานไม่เกิน หก วันต่อสัปดาห์ ทำงานไม่เกินวันละ แปด ชั่วโมง หรือไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หากมีวันทำงานน้อยกว่า แปด ชั่วโมง ให้นำเวลาไปสมทบกับวันทำงานปกติวันอื่นได้ แต่ต้องไม่เกินวันละ เก้า ชั่วโมง หรือไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เวลาทำงานของสายงานเฉพาะ งานที่อันตรายต่อสุขภาพตามกฎกระทรวงแรงงาน ให้ทำงานวันละไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมง หรือไม่เกิน สี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานขนส่งทางบก สำหรับผู้ขับขี่ยานพาหนะ ห้ามไม่ให้มีการทำงานในวันถัดไปก่อนครบกำหนด สิบ ชั่วโมงหลังจากทำงานครั้งสุดท้าย งานปิโตรเคมี สามารถทำงานได้วันละไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง หรือไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เวลาพักระหว่างวันทำงานต้องติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน กฎหมายแรงงานเกี่ยวกับการทำงานล่วงเวลา ทำงานล่วงเวลาในวันทำงานต้องได้รับค่าล่วงเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราค่าจ้างปกติต่อชั่วโมง ทำงานในวันหยุดต้องได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่า สาม เท่าของอัตราจ้างปกติ ลูกจ้างที่ไม่ได้สิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาได้แก่ตำแหน่งผู้อำนวยการ ผู้จัดการ หัวหน้า งานขนส่ง งานขบวนจัดการรถไฟ งานเปิดปิดประตูระบายน้ำ เป็นต้นครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
No way, no thanks. Do you?